สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับ วันนี้มีมีดพับสวยๆเกรดพรีเมียมมานำเสนอนะครับ นี่เล่มนี้เลยนะครับผม สวยจัดเลยนะครับ มาพร้อมกล่องอย่างดีนะครับผมสวยงามดูหรูหรานะครับ นี่ เป็นมีดพับคุณภาพสูงใบมีด ดี ทู นะครับ เล่มนี้สวยจัดเลยครับ แนะนำนะครับเล่มนี้ผมใช้อยู่เลยนะครับผม เคยสั่งมาครั้งหนึ่งครับ หมดอย่างไวเลยนะครับ รอของนานกว่าจะได้ของมานะครับผม สั่งไปสิบเล่มได้มาอีกสามได้มาแค่สามเล่มนะครับ บอกของหมดแล้วก็คืนตังค์นะครับ ตามสเต็ประบบเปิดไวเช่นเคยนะครับ flipper เปิดไวด้วยนิ้วชี้นะครับ นี่เปิดลื่นเปิดง่ายแน่นอนเล่มนี้สวยนะครับ มี ทรงสวยมากนะครับ มีร่องเลือดนะครับผมผมชอบมากๆเลยนะครับ ไม่รู้พี่ๆจะชอบกันไหมนะครับ ถ้าชอบรีบทักมาได้เลยนะครับ มีมาแค่สามเล่มนะครับผม เล่มนี้ความยาวรวมแปดนิ้วนะครับผมนี่ขนาดกำลังพอดีนะครับ พกพาง่ายนะครับผมนี่ เป็นมีดพับคุณภาพสูงนะครับ ใบมีด ดี ทู นะครับ ค่าความแข็งสูงนะครับ หกสิบเอ็ด เอช อาร์ ซี นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ เล่มนี้ผมรับประกันให้ ใบมีดงาน ซี เอ็น ซี นะครับ สวยงามมีมิติมากๆนะครับผมนี่เจาะรู แบริ่งนะครับ มีร่องเลือดสวยงามมากๆนะครับ เล่มนี้ ความยาวใบมีดอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วนะครับ ความกว้างใบมีดอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วนะครับ กว้างสุดนะครับ ถือว่าเล่มกว้างอยู่นะครับผม สันหนา สาม มิลนะครับ ตรงนี้ slope เล็กลงนิดนึงนะครับผม นี่ เล่มนี้ไม่หนักมากนะครับผม วัสดุดีนะครับ มีน้ำหนักนิดนึงนะครับผม ด้ามจับ จี สิบ เกรดพรีเมียมนะครับ จะมีลวดลายนะครับผม นี่ ของดีนะครับผม ผมบอกเลยนะครับ เล่มนี้ น็อตแกนกลางนะครับผมเป็นเลสนะครับผมนี่ มีวงแหวนสีน้ำเงินทั้งสองด้านนะครับ สวยงามมากๆนะครับผม ด้านหลังมีกิฟเหน็บกระเป๋ากางเกงสีเงินนะครับ แกนกลางตรงนี้มีแกนกลางนะครับ สวยงามครับ ด้ามจับเป็นแบบประกบสองฝั่งนะครับ แกนกลางเป็นเหล็กนะครับผมแข็งแรงแน่นอน สันท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับ เป็นตรงนี้เข้ามาประกบนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับ มายึดตรงแกนกลางเพื่อความแข็งแรง เล่มนี้ราคาเบาๆนะครับ สเปคขนาดนี้นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สเปคสวยงาม สเปคสูงนะครับ มีดเล่มนี้ผม มีดพับเล่มนี้ผมบอกเลยนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับ เปิดลื่นเปิดง่ายนะครับ เมื่อเปิดใบมีดแล้ว <coughs> จะล็อกใบมีดด้วยระบบ frame lock นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม คมกริบนะครับ รับประกัน สนใจทักมาได้เลยนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ได้กำไรหลักสิบนะครับ กับมีดพับคุณภาพสูงนะครับผม คุณภาพจะต่างจากมีดพับบราวนิ่งชัดเจนนะครับ มีดที่ผมขายอยู่นะครับ มีดพับบราวนิ่งที่ผมขายอยู่หลายๆแบบ ราคาสูงก็คือของดีนะครับผม นี่ผมได้กำไรเท่ากันทุกเล่มนะครับ ได้กำไรหลักสิบนะครับ มีดเล่มมาสองร้อยหรือสี่ร้อยผมก็ได้กำไรเท่ากันนะครับผมอุ้ย คมกริบแน่นอนนะครับ ผมรับประกันให้นะครับผม ราคาเบาๆนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยจริงนะครับ เล่มนี้ผมบอกเลย นี่ใบมีดสวยมีมิติมากๆนะครับผม จัดให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับ ผ่านยาวๆเลยนะครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับผม ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทาง ไลน์ ทาง Facebook นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ใบมีดเป็นแบบสองสีนะครับผมนี่ ตรงนี้จะเป็นสีขุ่นๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเงานะครับผม โคตรสวยนะครับ เล่มจริงโคตรสวย ผมบอกเลยในกล้องมองไม่ค่อยชัด เล่มนี้ผมแนะนำเลยนะครับผม มีของมาแค่สามเล่มหมดแล้วหมดเลยนะครับผมสั่งใหม่ไม่ได้นะครับ ไม่มีขายแล้วครับ ของหมด ต้องไปติดตามเล่มอื่นแทนนะครับผม สนใจทักมาได้เลยครับ มีมาแค่สามเล่มนะครับ เล่มนี้ผมใช้อยู่เลยนะครับ ผมสวย สวยถูกใจผมนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ